สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำรถสวยๆ อีกเช่นเคย นั่นก็คือ Mitsu New Pajero Sport 2.4 GT Premium ปี 2018 สำหรับคันนี้นะคะได้เป็นไฟแบบใหม่ High Intensive Discharge นะคะกระจังหน้าของเขาเป็นแบบโครเมียมนะ มาพร้อมแผง อินเตอร์คูลเลอร์นะคะรังผึ้ง แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่ซ้ายและขวามาให้สำหรับยางของเขานะคะ ได้เป็นกู๊ดเยียร์ปี 2022 เดือน 8 นะคะ ยังใหม่ดอกยางยังเต็มนะ ใช้ได้อย่างยาวๆ ได้เป็นกระจกพับแบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเป็นตัว Smart Keyless Entry ให้ใช้นะคะแล้วก็ตัวของข้างบนเนี่ยก็จะมี shark fin ให้นะคะแล้วก็สเกิร์ตรอบคันติดข้างหลังค่ะ เซ็นเซอร์เขาก็จะมีมาให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ และก็มีกล้องมองถอยหลังด้วย เป็นรถบ้าน 100%นะคะถ้าใครกำลังมองหารถที่สภาพเดิมๆนะคะไม่ทำสี แล้วก็เป็นรถที่ไม่ตัดต่อคัสซี แล้วก็ไม่มีจมน้ำไฟไหม้แนะนำคันนี้เลย มาพร้อมกับปุ่ม push start นะคะตัวนี้ก็จะมีกันไถลลื่นให้ด้วยนะ มีโหมด P แล้วก็ตัวนี้เนี่ยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ Airbag แล้วก็ได้เป็น Cruise Control มาด้วยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ มีเฉพาะคนขับ ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบเกียร์ออโต้แบบ 8 สปีดนะคะ ฝาท้ายของเขาเป็นแบบ manual นะฮะ สามารถพับเก็บเบาะได้ 60-40 นะฮะ ถ้าจะใช้งานสามารถดึงขึ้นมาได้เลยค่ะ เครื่องมืออะไหล่แม่แรงนะ ยังอยู่พร้อม เบาะของเขาเนี่ยเป็นเบาะหนังนะแท้ทั้งคันเลย แล้วก็สภาพเนี่ย 90% ได้เลยนะฮะ อาจจะมีร่องรอยเล็กๆ น้อยๆนะคะ แต่ว่าก็ยังถือว่าโดยรวมดูดีค่ะ อุปกรณ์ฟังก์ชันเสริมนะฮะ ก็จะมีเป็นตัว Smart Charge ให้นะคะ2สล็อต แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเป็น Power Outlet ในการชาร์จ ให้นะคะ อยู่ที่ 120 โวลต์ สำหรับตัวแอร์ของเขาเป็นแบบดิจิตอลนะฮะ แล้วก็ ตัวของหน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ Touch Screen นะฮะ สามารถโทรเข้าโทรออกนะคะ ฟังเรดิโอได้ มี AUX ให้ใช้งานนะฮะ และที่สำคัญเนี่ยมี AM FM CD DVD นะฮะ USB iPod ให้ใช้งานแล้วก็มีบลูทูธด้วยนะฮะ ที่สำคัญเนี่ยโหมดสำคัญสำคัญอย่าง HDMI ก็ยังมีนะฮะ สามารถรับโทรเข้าโทรออกเนี่ยได้ผ่านทางตัวของพวงมาลัย multifunction ได้เลยนะคะเขาก็จะมีปุ่มมาให้นี่ มีคัดลอกด้วย แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Cruise Control นะครับ หากใครสนใจคันนี้นะคะ ไมล์ของเขาอยู่ที่ 113,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ 759,000 ผ่อนอยู่ที่ 84 งวดนะคะถ้าเครดิตดีรวมค่าใช้จ่ายภายในยอดนะคะ ไม่ออกอะไรเลยนะคะ ตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์เท่านั้น สำหรับรถคันนี้นะคะ อยู่ที่เบสคาร์ออโต้สาขาเสรีไทย 44 ถ้าใครสนใจเนี่ย สามารถโทรได้ที่เบอร์ 091-760-2230 หรือจะเข้าไปดูเว็บไซต์กลางได้ที่ www.bestcarauto.com นะฮะ ถ้าชอบกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ